การจัดตั้งสภาเกษตรกรแห่งชาติตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับเป็นมิติใหม่ของเกษตรกรไทยที่ได้สภาทำหน้าที่เป็นตัวแทนเพื่อวางแผนเกษตรกรรมและรักษาผลประโยชน์ร่วมกันของเกษตรกรรวมถึงการสนับสนุนสิทธิและการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการกำหนดนโยบายและวางแผนการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างเป็นระบบเพื่อให้รัฐรักษาเสถียรภาพด้านราคาและความมั่นคงในอาชีพพร้อมกับเพิ่มศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แนวทางการทำงานก็ของต่อสมาชิกสภาเกษตรกรเนี่ยก็ให้โอกาสเขานะครับในการเข้าร่วมประชุมในการนำเสนอปัญหาของเขาในสภาเกษตรกรเก็บประเด็นต่างๆที่เขาอภิปรายไว้นะครับแล้วก็รับทราบปัญหาเขารับฟังเขา นะครับในกรอบของของสภาพปัญหาทั่วประเทศในแต่ละสาขาการผลิตส่วนเรื่องของการบริหารสำนักงานเนี่ยก็ดำเนินการแต่งตั้งเลขาธิการรองเลขาธิการเจ้าหน้าที่เท่าที่จำเป็น เพราะว่าเราต้องการจำกัดการใช้จ่ายงบประมาณให้เหลือน้อยที่สุดนะครับเพื่อจะให้งานดำเนินการไปได้
นับจากการได้มาของสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดครบองค์ประกอบแล้วปัจจุบันได้มีการดำเนินงานที่ก้าวหน้าไปมากพร้อมดำเนินงานเพื่อเกษตรกรไทยในฐานะสภาของเกษตรกร